สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ อาร์ม แปดร้อย เอ็ม พี Superbike นครปฐมนะครับวันนี้มี Honda CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาแนะนำ เรามาดูรายละเอียด detail กันเลยนะครับ ด้านบนครับ ด้านบนมีกันสะบัดนะครับ แฮนด์แต่งสีแดง มือเบรกมือคลัตช์ครับ ชิวหน้าครับ การหม้อน้ำครับ สวยๆครับ กัดข้างหม้อน้ำด้วย เนียนๆเลย นะครับห้องเครื่อง กันล้มครับกันแข็ง นะครับคร่าวๆครับท่อ ปลายท่อมีตำหนินิดหน่อยนะครับ เราดูพาดูรอบๆก่อน ไฟท้ายแต่งครับ ห้องเครื่องเลี่ยมๆครับ ไฟเลี้ยวเป็นของโคโซ่ครับ แล้วก็มีเบาะแต่งสองตอนครับ อยากให้ดูคันนี้ครับคันนี้จะเป็นเล่น Kevlar ครับแล้วก็สติกเกอร์เป็นสีแดง นะครับ Kevlar ก็จะมีตัวนี้ครับครอบถัง นะครับ มีครอบเรือนไม้นะครับลาย Kevlar นะครับแล้วก็ ชิ้นใน ชิ้นในเป็นลาย Kevlar ครับ ชิ้นนอกก็เป็น Kevlar ไม่ใช่คาร์บอนนะครับเป็นงานลายน้ำนะครับไม่ใช่สติกเกอร์ ดูใกล้ๆเนียนมาก แล้วก็เล่นลายตัดแดง โลโก้นะครับ ชุดหน้าครับ อันนี้มีตำหนินิดหน่อยเป็นคราบน้ำครับอันนี้เอาไม่ออก ชุดหน้าให้ดูข้างใน บังโคลนครับ เนียนๆเลย นะครับมี balance โช้คหน้าครับ แล้วก็ล้อครับ ลาย Kevlar คาร์บอนครับ เป็นงานลายน้ำนะครับ เนียนๆครับคันนี้มีอกล่างครับ ให้ดูห้องเครื่อง มีกันลื่นข้างถังครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับลายน้ำงานลายน้ำเกิดทั้งคันนะครับ กลางมาท้ายครับบังโคลนครับ บังโคลนหลังก็จะเป็นลายเคฟลาคาร์บอนนะครับเป็นงานลายน้ำ ล้อหลังก็เป็นนะครับ เนียนๆเลย ห้องเครื่องโดยรวม จัดทรงหล่อๆครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหกครับ